ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร่างที่ก้าวเดินออกมาจากโลงศพนั้นถูกปกคลุมไปด้วยขนสีแดงชาดพร้อมกับกลิ่นอายอันน่าสะพรึง ในขณะที่เสียงคำรามของอีกฝ่ายถูกส่งออกมามันก็ถึงขั้นทำให้ศิษย์ของนิกายกว่าสิบสองคนพลันร่างแหลกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่พวกเขาจะถูกกลืนกินแม้กระทั่งจิตวิญญาณซึ่งภาพดังกล่าวก็ถึงขั้นทำให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายที่อยู่โดยรอบถึงกับตกตะลึงค้างหนีเร็วก่อนจะมีร่างร่างหนึ่งพลันตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดังก้อง และทันใดนั้นเสียงพุ่งผ่านอากาศพลันดังขึ้นพร้อมกับศิษย์นิกายทั้งหลายที่พุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วสูงสุดพร้อมกับสีหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวต่อร่างเงาที่ปกคลุมไปด้วยขนสีแดงชาดนั้นและด้วยความเร็วของหลินเทียนนั้นก็รวดเร็วเป็นอย่างมากในขณะที่พวกเขารีบถอยห่างออกไปจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วเสียงคำรามถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับสายตาที่จับจ้องออกไปยังผู้คน ซึ่งการจ้องมองนี้มันให้ความรู้สึกราวกับเป็นการจ้องมองของอสรพิษก่อนที่สายตาคู่นั้นจะตกมาทางหลินเทียนและคนอื่นๆก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาพวกเขา นี่พวกข้ากำลังจะไปอยู่แล้วคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงได้เจาะจงมาที่พวกเราเสือขาวได้กล่าวขึ้นพร้อมกับอาการตัวสั่นและหลังจากที่ปีศาจร้ายขนสีแดงทำการเคลื่อนไหวมันก็ถึงขั้นทำให้สุสานแห่งนี้ถึงกับสั่นสะเทือนก่อนที่วิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ภายในสุสานแห่งนี้จะพุ่งตามมันออกมาราวกับปีศาจร้ายขนสีแดงนี้เป็นหัวหน้าที่คอยสั่งการพวกมันอีกทีซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกมันสามารถสัมผัสได้ว่าเจ้าปีศาจร้ายที่ถูกปกคลุมไปด้วยขนสีแดงนี้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกมันดังนั้นพวกมันจึงติดตามอีกฝ่ายโดยสัญชาตญาณหลินเทียนได้กล่าวพึมพำขึ้น เมื่อคำพูดของเขาจบลงเขาก็ได้หมุนวนเคล็ดวิชาเบญจสินีสถานฟ้าก่อนที่คลื่นสายฟ้าสีม่วงจะปรากฏออกมาซึ่งเคล็ดวิชาสายฟ้านี้มันมีพลังที่สามารถกำราบสิ่งชั่วร้ายได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่มันจะฟาดผ่าเข้าใส่ร่างเงาสีชาตินั้นในพริบตาแต่อย่างไรก็ตามโดยความแข็งแกร่งของซากศพโบราณนี้มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากซึ่งทำให้สายฟ้าสีม่วงนี้ไร้ผลต่อมันอย่างสิ้นเชิงก่อนที่มันจะส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้งพร้อมกับคลื่นพลังหยินที่ปลดปล่อยออกมาก่อนที่ความเร็วของมันจะพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งและที่ด้านหลังของมันในตอนนี้เหล่ากองทัพวิญญาณชั่วร้ายต่างก็พุ่งตามมาอีกมากมายราวกับเป็นสายธารแห่งความตายที่กำลังกระโจนเข้าหาหลินเทียนและคนอื่นๆซึ่งภาพดังกล่าวนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันให้ความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวเพียงใดในขณะเดียวกันกลุ่มของพวกเขาก็ได้ตอบโต้กลับไปด้วยการสังเวยเคล็ดวิชาโจมตีออกมามากมายเพื่อหมายจะสกัดกั้นร่างเงาสีชาดพร้อมกับเหล่าวิญญาณชั่วร้ายที่ติดตามมาในขณะที่การโจมตีทั้งหลายแทบจะกล่าวได้ว่ามันไร้ผลต่อร่างเงาสีชาดแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังสามารถจัดการวิญญาณชั่วร้ายได้มากมายซึ่งการโจมตีนี้ทำได้เพียงแค่ชะลอความเร็วของพวกมันลงได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นในขณะที่ร่างเงาสีชาดนั้นได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้งก่อนที่ความเร็วของมันจะพุ่งสูงขึ้นและมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของหลินเทียนและคนอื่นในชั่วพริบตา ซึ่งกลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมานั้น ดูน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก พร้อมกับเริ่มกัดกร่อนทุกสรรพสิ่งโดยรอบ ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ก่อนที่เขาจะสังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมา และโจมตีเข้าใส่อีกฝ่ายในทันที วงเวทสังสารวัฏที่เขาโจมตีออกไป ถึงกับทำให้ร่างเงาสีชาตินั้น เซถอยหลังกลับไปในทันที แต่ถึงกระนั้นมันก็เพียงแค่เซถอยเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนที่ในวินาทีต่อมาร่างของมันจะทรงตัวได้ และพุ่งกลับเข้าหาพวกเขาอีกครั้ง โจมตีพร้อมกัน หลินเทียนได้กล่าวขึ้น พร้อมกับสังเวยวงเวทสังสารวัฏและสัจธรรมไร้ชื่อออกมา ก่อนที่เขาจะโจมตีออกไปอย่างพร้อมเพรียง และในเวลาเดียวกันนี้หนี่เหยาเหยาก็ได้สังเวยเคล็ดวิชาโจมตีของพวกเขาออกมาอย่างสุดความสามารถ พร้อมกับระดมโจมตีเข้าใส่ร่างเงาสีชาตินั้น ในขณะที่มันรับการโจมตีของหลินเทียนและคนอื่นๆตรงๆ ก็ถึงกับทำให้ร่างของมันต้องเซถอยออกไปอีกหลายสิบฟุต ก่อนที่หลินเทียนและคนอื่นๆจะใช้โอกาสนี้พุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ในวินาทีต่อมาคลื่นพลังแห่งความตายที่ปลดปล่อยออกมานั้นกลับพุ่งสูงขึ้น ก่อนที่ร่างเงาสีชาติจะพุ่งตรงเข้าหากลุ่มของพวกเขาอีกครั้ง ซึ่งหลินเทียนเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆอีก ก่อนที่เขาจะรีบพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะจริงๆแล้วร่างเงาสีชาตินี้มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก หากพวกเขาปะมือกับมันตัวต่อตัว คงได้ถูกจัดการอย่างแน่นอน และในพริบตานี้พวกเขาก็รีบถอยห่างออกไปอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันกลับมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นในความมืดตรงหน้า ซึ่งมันให้ความรู้สึกมั่นคงเป็นอย่างมาก ก่อนจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดนั้น และเมื่อได้จ้องมองไปยังบุคคลผู้นี้ดีๆแล้ว หลินเทียนและคนอื่นๆ ก็พลันรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาทันที เพราะอีกฝ่ายคือโม่ไปเหลิน อันดับหนึ่งของรายชื่อร้อยอันดับอมตะ เสือขาวได้กล่าวพึมพำเสียงต่ำ และเกือบจะในทันทีที่คำพูดของมันจบลง เสียงพุ่งผ่านอากาศผนังขึ้น พร้อมกับร่างเงาสีชาติที่มาปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาโม่ไปเหลินอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ให้ความสนใจกับพวกเขาอีก ซึ่งมันน่าจะล็อกเป้าหมายเอาไว้กับผู้บ่มเพาะที่มีพลังบ่มเพาะที่หนาแน่นที่สุด นั่นจึงทำให้เปลือกตาของจระเข้เบญจธาตุถึงกับสั่นกระตุก เพราะโม่ไปเหลินในตอนนี้อยู่ที่ขั้นกลางของเขตแดนเทพแท้จริง ดังนั้นคลื่นพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างของอีกฝ่าย มันจึงหนาแน่นเป็นอย่างมาก ในขณะที่ร่างเงาสีชาติได้พุ่งตรงเข้าหาอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว ซึ่งดูเหมือนกับการที่มันล็อกเป้าหลินเทียนก่อนหน้านี้ เพราะก่อนหน้านี้ในหมู่ผู้บ่มเพาะทั้งหลาย หลินเทียนน่าจะมีพลังบ่มเพาะหนาแน่นที่สุด นั่นจึงทำให้มันพลันล็อกเป้ามาที่เขาโดยอัตโนมัติ และในเวลาเดียวกันนี้เอง หลินเทียนได้หยุดมองออกไปทางอีกฝ่าย ในขณะที่ร่างเงาสีชาติมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาโม่ไปเหลิน พร้อมกับส่งเสียงคำรามอันดังก้อง ในขณะที่กลุ่มหมอกสีดำได้แพร่กระจายออกไปโดยรอบเป็นครั้งแรก ก่อนที่มันจะส่งกรงเล็บขวาจับออกไปทางโม่ไปเหลิน ซึ่งโม่ไปเหลินในตอนนี้ยังคงมีท่าทีสงบเงียบ พร้อมกับก้าวย่างของเขาที่ไม่เปลี่ยนไป ราวกับว่าอีกฝ่ายไม่เคยเห็นซากศพสีชาติอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะเดินผ่านออกไปตรงๆ ซึ่งก้าวย่างของเขายังคงเงียบสงบราวกับเขาไม่เห็นการโจมตีของซากศพสีชาติ ในขณะที่อีกฝ่ายก้าวผ่านออกไป ราวกับหลินเทียนและคนอื่นๆไม่เคยปรากฏตัวในที่แห่งนี้ ซึ่งที่ด้านหลังร่างเงาสีชาตินั้นไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆราวกับมันถูกแช่แข็งเอาไว้ ก่อนที่ในวินาทีต่อมา โมไปเหลินได้ก้าวผ่านหลินเทียนและคนอื่นไปแล้ว ก่อนจะมีเสียงระเบิดพลันดังขึ้น ในขณะที่ซากศพสีชาตินั้นพลันระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆก่อนจะกลายเป็นเถ้าสีดำและสลายหายไป ณนี่ เสือขาวที่มองเห็นสถานการณ์ดังกล่าว มันก็ถึงกับตัวสั่นสะท้าน พร้อมกับแข้งขาที่อ่อนลงทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันหนี่เหยาเหยาไปจีฉีและคนอื่นๆ ต่างก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะแม้พวกเขาจะไม่ได้อ่อนแอ แต่ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าว มันก็ถึงขั้นทำให้เปลือกตาของพวกเขาอดที่จะสั่นกระตุกไม่ได้ ซากศพสีชาตินั้นมีระดับพลังบ่มเพาะที่สามารถเทียบได้กับผู้บ่มเพาะ ซึ่งอยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์สวรรค์ แต่ถึงกระนั้นภายใต้การเดินผ่านของโม่ไปเหลินที่ไม่สามารถมองเห็นการโจมตีของอีกฝ่ายได้ด้วยซ้ำแต่มันกลับทำให้ซากศพสีชาตินั้นถูกทำลายอย่างง่ายดาย นี่มันเป็นพลังต่อสู้ระดับใดกันจระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป อันดับหนึ่งในรายชื่อร้อยอันดับอมตะ กับข่าวที่ว่าสามารถสังหารผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ขั้นต้นได้ นี่มันสมแล้วจริงๆ ในขณะที่เสียงฝีเท้าของอีกฝ่ายยังคงดังก้องอยู่ในทางเดินสุสาน ขณะที่โม่ไปหลินได้ก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ ก่อนจะหายเข้าไปยังส่วนลึกของสุสาน นั่นจึงทำให้หลินเทียนอดที่จะจ้องมองออกไปอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนที่ลมหายใจของเขาจะกลับมาสงบอีกครั้ง เราจะตามเขาเข้าไป หลินเทียนได้กล่าวขึ้น หืม นี่เจ้าคิดจะทำอะไร เสือขาวได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีสงสัย ก่อนที่หลินเทียนจะหลีตาและมองออกไป อย่างทิศทางที่อีกฝ่ายก้าวเดินออกไปก่อนหน้านี้ นั่นจึงทำให้เสือขาวได้แต่กรอกตาไปมา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า มันจะดีกว่าถ้าพวกเราลืมเรื่องสมบัตินี้ไปซะ ในเมื่อโม่ไปเหลินเข้าไปแล้ว พวกเรายังจะมีสิทธิ์ได้รับอะไรอีกอย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไป อย่างทิศทางที่อีกฝ่ายหายไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของโม่ไปเหอ ข้าคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ที่อีกฝ่ายจะเข้ามายังที่แห่งนี้ เพื่อค้นหาสมบัติใดๆ เพราะจากที่ข้าคาดการณ์คาดเอาว่าเขาไม่ได้ต้องการสมบัติภายในนี้ หืม ทำไมเจ้าถึงคิดเช่นนั้น หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียน เสือขาวก็อดที่จะกรอกตาไปมาไม่ได้ พร้อมกับกล่าวขึ้น ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ด้านข้าง ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกตะลึงเช่นเดียวกัน ไม่มีเหตุผล มันเป็นเพียงแค่สัญชาตญาณของข้าน่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น หลังจากที่เขากล่าวจบ เขาก็ก้าวเดินตรงไปยังส่วนลึกของสุสานแห่งนี้อีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่เขาเดินนำออกไป มันก็ทำให้คนอื่นๆ ได้แต่ก้าวเดินตามเขาออกไปเช่นเดียวกัน ข้าหวังว่ามันจะเป็นอย่างที่เจ้าคิดนะ เสือขาวได้กล่าวขึ้น ก่อนจะหยุดไปชั่วครู่ แล้วพูดถึงโลงศพที่ลอยอยู่เหนือบ่อโลหิตก่อนหน้านี้